สวัสดีค่ะ เมนูมื้อนี้ค่ะ ยายสิพามาเฮ็ดอาหารไทยง่ายๆ คือเก่าค่ะพี่น้องนะคะ ผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ ใส่ใบโหระพานะคะ มื้อนี้เครื่องครบเบิดค่ะพี่น้องนะคะ ให้เบิ่งเครื่องแกงก่อนค่ะนะคะ ก็จะมีตะไคร้ หอมแดง กระเทียมนะคะ แล้วก็พริกสดกับพริกแห้งผสมกันนะคะ แล้วยายก็ใส่นี่ค่ะ กระชายลงไปสองหัวนะคะ สองกิ่งนะคะ แล้วก็ที่สำคัญค่ะ นี่ค่ะ ยายใส่ดอกผักชีฝรั่งนะคะ พี่น้องใส่ลงไปนำเด้อค่ะ ถ้ามีนี่ค่ะ ดอกจั่งซี้นะคะ จะเฮ็ดให้ผัดเผ็ดเฮาค่ะ พี่น้อง รสชาติน่ากินมากขึ้น มันจะมีความหอมนะคะ ก็จะมีบักเขือพวงค่ะ บักเขือแกงนะคะ ดำแน่ค่ะ ซื้อมาดนนะคะ แล้วก็กระชายหั่น แล้วก็ใบมะกรูดนะคะ แล้วก็โหระพา ส่ำนี้ล่ะค่ะ ที่เด็ดก็คือพริกแกงนี่ล่ะค่ะ ที่ยายบอกค่ะพี่น้องนะคะ ถ้ามีดอกผักชีฝรั่งที่ยายเอาให้เบิ่งนะคะ ใส่ลงไปนำเลย รับรองว่าผัดเผ็ดทุกชนิดนะคะ จะมีความหอมความแซ่บ จากนั้นค่ะ ผัดเครื่องแกงให้หอมเลยค่ะ นี่ค่ะ กลิ่นดอกผักชีฝรั่งนี่ค่ะ พี่น้องจะออกมาฮวนๆ เลยค่ะ เฮ็ดกินก็ได้ เฮ็ดขายก็ดีค่ะนะคะ ลองใส่เบิ่งเด้อค่ะ ใส่จักสามสี่ดอกก็ได้ค่ะนะคะ ถ้าเฮาผัดบ่หลายนะคะ แต่ที่สำคัญค่ะ คือพริกแกงนะคะ บ่ว่าสิแกงเผ็ด แกงคั่ว หรือว่าแกงอ่อมอีสานบ้านเฮา ต้องผัดให้หอมก่อนค่ะพี่น้องนะคะ ถ้าแกงอีสานก็คือคั่ว บ่ต้องใส่น้ำมัน ให้หอมแล้วค่อยใส่เนื้อสัตว์ต่างๆ ลงไปนะคะ พอเริ่มหอมค่ะพี่น้อง เริ่มมีกระแอมกระไอแล้วค่ะ เติมน้ำลงนิดนึงค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวเราจะใส่ปลาดุกลงไปนะคะ มันแห้งเกินไป ปลาดุกเฮาก็สิบ่สุกทั่วถึงนะคะ เพราะฉะนั้นใส่น้ำหน่อยนึงค่ะ แบบนี้เลยค่ะ จากนั้นค่ะ ตามด้วยปลาดุก เปิดไฟแรงๆ เลยเด้อค่ะ ผู้ใดบ่มักแบบนี้ก็สิทอดก่อนก็ได้เด้อค่ะพี่น้องนะคะ ของยายเคยทอดไปแล้วนะคะ ก็เลยจะเลือกลองผัดแบบนี้เบิ่งค่ะ จากนั้นค่ะ ใส่ใบมะกรูดลงไปเพิ่มความหอมค่ะ นะคะ ตอนนี้บ่ทันได้คนหยังค่ะพี่น้อง รอให้ปลาดุกเฮาสุกจักข้างหนึ่งก่อนคักๆ ก่อนค่ะพี่น้อง ค่อยคนค่ะ จากนั้นเริ่มคนจักนิดนึงค่ะ นี่ค่ะ แบบนี้เลยจ้า หลังจากนั้นค่ะ เติมน้ำลงไปนิดนึง บ่ให้พริกแกงเฮาติดกระทะนะคะ ส่ำนี้ละค่ะ รอให้ปลาดุกเฮาสุกคักๆ ค่ะพี่น้องนะคะ พอปลาดุกเริ่มสุกค่ะ ใส่บักเขือลงไปเลยค่ะนะคะ บักเขือนี่เฮาต้องรีบคนเด้อค่ะพี่น้อง ถ้าบ่คนบักเขือเฮาสิดำ แต่ว่างวดนี้ของเยาเม็ดมันดำอยู่แล้ว ก็เลยจะบ่อันนี้ปานใด บ่ฟ้าวปานใดนะคะ ใส่บักเขือพวงลงไปนำค่ะ นะคะ ต้องคนจั่งซี้เลยค่ะ คันผัดเผ็ดปลาดุกนี่น้ำมันหน่อยนะคะพี่น้อง มันคนยากนะคะ เพราะฉะนั้นเพื่อนๆ ถ้าย้านบักเขือดำนะคะ ให้เอาไปจวดกับน้ำมันก่อนค่ะพี่น้องนะคะ หรือเมื่อกี้เยาก็ลืมผัดกับน้ำมันก่อนแล้วค่อยมาเฮ็ดนะคะ บ่ซั้นมันก็ดำนะคะ ถึงขนาดเฮาแช่น้ำเกลือแล้วก็ดำคือเก่าค่ะ นี่ค่ะ พยายามให้ทั่วถึง สังเกตเบิ่งเด้อค่ะ เปลือกเขาจะออกสีคล้ำๆ เพราะว่าความร้อนบ่ทั่วถึงนะคะ เพราะฉะนั้นถ้าคนได้ก็พยายามคนบ่อยๆ ค่ะ หลังจากนั้นค่ะ พอบักเขือเฮาเริ่มสุกค่ะ ปรุงรสเลยค่ะ ผงปรุงรสใส่ลงไปเลยค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนิดนึง ผู้ใดบ่ติดหวานก็บ่ต้องใส่เด้อจ้ะพี่น้อง ตามด้วยชูรสนิดนึงค่ะ เพิ่มความนัว ตามด้วยน้ำปลาหรือว่าซีอิ๊วขาวได้เบิดเด้อค่ะ แล้วแต่สะดวกนะคะ อย่าใส่น้ำปลาไปก่อนค่ะ จากนั้นค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ เมนูนี้ต้องรสจัดๆ แน่เด้อค่ะพี่น้อง เห็นสีจั่งซี้พี่น้องสิว่ารสบ่จัด บ่แม่นเด้อค่ะ พริกเยามันบ่แดงนะคะ แต่เผ็ด เรื่องเผ็ดนี่เอาอยู่เลยค่ะ นะคะ จากนั้นค่ะ ผัดไปเรื่อยๆ ค่ะ ให้ปลาดุกเฮาสุกคักๆ แน่นะคะพี่น้อง เพราะว่าประเภทปลาก็บ่อยากให้กินแบบสุกบ่ดีปานใดนะคะ พอปลาดุกเฮาเริ่มสุกแล้วค่ะพี่น้อง ทีนี้เราก็จะชิมรสหน่อยนึงค่ะ หอม เยี่ยม แซ่บนะคะ บ่ต้องปรุงหยังเพิ่มเลยค่ะ จากนั้นค่ะ ใส่กระชายลงไปค่ะ ตามด้วยโหระพาค่ะ พี่น้องเอาอยู่เลยค่ะ หอมเครื่องแกงของเยามากๆ เลยค่ะพี่น้องนะคะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเยาผัดโหระพาให้สุกคักๆ ค่ะนะคะ เดี๋ยวสิตักเสิร์ฟใส่จานให้เบิ่งนะคะพี่น้อง ผัดเผ็ดปลาดุกใส่โหระพาหอมๆ ค่ะ เอาละค่ะ พี่น้อง กำลังหอนๆ เลยค่ะ ผัดเผ็ดปลาดุกนะคะ ใส่โหระพาหอมๆ ใส่กระชายค่ะนะคะ ที่สำคัญค่ะ เครื่องแกงของเยาที่เด็ดเลยค่ะพี่น้อง ก็จะมีตะไคร้ หอมแดง กระเทียม พริกแห้ง พริกสดนะคะ ผิวใบมะกรูดนะคะ เพราะว่าเยาบ่มีผิวมะกรูดนะคะ ใบมะกรูด แล้วก็ดอกผักชีฝรั่งนะคะ แล้วก็กระชายสอง ต้นนะคะ ใส่ลงไปค่ะ สองแท่งนะคะ ตำพอหยาบๆก็ได้ หรือสิตำละเอียดเลยก็ได้ ผู้ใดมักเผ็ดกว่านี้ก็สามารถใส่ได้เลยค่ะพี่น้องนะคะ ผัดเผ็ดปลาดุกมันต้องเผ็ดๆแน่ มันค่อยสิจวดจ๊าดฟาดบึ้ม มันค่อยสิแซ่บนะคะพี่น้อง กินกับข้าวสวยฮ้อนๆ เอาอยู่เลยค่ะ ปรุงรสก็บ่ยากค่ะ น้ำปลา ผงชูรส แล้วก็น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ผงปรุงรสนะคะ แค่นี้ล่ะค่ะพี่น้อง ก็เป็นอันเสร็จค่ะนะคะ เมนูเฮ็ดง่ายกินแซ่บ ปลาดุกยายผัดแบบสดเลยนะคะพี่น้อง แต่ว่ารับรองบ่มีคาวนะคะ ล้างด้วยแป้งมันและเกลือค่ะพี่น้อง ล้างคั้นออกนะคะ บ่คาวแน่นอนค่ะพี่น้องนะคะ มาจ้า แซ่บๆด้วยกันค่ะ